อ่ะเราให้ยืม
เออแล้วเธอมีใช้เหรอ
เรามีเยอะแยะเธอใช้เถอะไม่ต้องห่วงหรอก
อืม เออนั้นขอบคุณนะเดี๋ยวสอบเสร็จเราจะรีบเอามาคืนนะ
เฮ้ยอาร์ตรีบไปไหนวะ
เขาว่าฝนมันทำให้คนเหงา หรือเพราะฟ้าได้มองฉันว่างเปล่า ความอ้างว้างมันเกิดจากลมหนาวหรือดาวที่มองดูอ่อนแรง หรือเพราะเสียงแมลงฤดูร้อน หรือเพราะฟ้ากำลังทอแสงอ่อน ฉันว่ามันก็อาจไม่มีผลถ้าไม่มีสักคนให้เฝ้า รอ อยากรู้หรือเปล่า ว่าฉันรู้สึก เหงาเมื่อไร ก็ไม่ได้บ่อยครั้งมากมายแค่ตอนที่ไม่มีเธอ อยากเจอเหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอและทำให้ฉันทนแทบไม่ไหว
ก็พอรู้เรื่องนะ น้ำหวาน
ฮะ
เลิกเรียนแล้วไปไหนต่อหรือเปล่าเรามีนัดกับวินอะไปกินข้าวด้วยกันไหม
อ๋อเราไม่หิวอ่ะว่าจะไปนั่งอ่านหนังสือสักพักก่อนอ่ะแล้วค่อยกลับ
อ๋อโอเคจ้ะงั้นเราไปก่อนนะ
โอเค
พรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบาย
หกโมงแล้วเหรอเนี่ย
น้ำหวาน
ฮะ
กลับบ้านทางนี้เหรอ
อ๋ออืมเออเราลืมคืนปากกาเธออะขอโทษนะวันนั้นเราลืมอะ
ไม่เป็นไรเก็บใช้เหอะไม่ต้องคืนก็ได้
เอ้ยไม่เป็นไร
เอาหน่าเก็บไว้ใช้เหอะเออแล้วนี่กลับบ้านทางนี้ทุกวันเลยเหรอ
อืม เราเดินไปขึ้นรถหน้ามหาลัยอะ
อ้าวทางเดียวกันเลยเดินพร้อมกันไหม ไป เราชื่ออาร์นะ
อืมเรา
เธอชื่อน้ำหวานรู้นานแล้ว
อ๋อ
แล้วได้กลับบ้านอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
อืมใช่อะ
งั้นเราก็เดินไปพร้อมกันทุกวันเลยไหม
อืม เดี๋ยวเราต้องไปรอรถฝั่งนู้นอะ
อ้าวน้ำหวานข้ามฝั่งนู้นเหรอไปเดี๋ยวไปส่ง
อืม เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราข้ามไปคนเดียวได้เราไปก่อนนะ อุ้ยตกใจหมด
ทำอะไรอยู่
กำลังอ่านหนังสืออะ
นี่น้ำหวานอ่านหนังสือทุกวันเลยเหรอ
อืม
ไม่เบื่อเหรอ
ไม่อะ
หรอ เราว่าน่าเบื่อจะตาย อ่านหนังสือทุกวันจนจะเป็นหนอนหนังสืออยู่แล้วไปคลายเครียดกันดีกว่า ไปเตะบอลกัน ลุกมาเร็วๆ
อะไรอะ
น้ำหวาน โจทย์ที่เรียนวันนี้หมดปะเราขอยืมสมุดไปลอกหน่อยดิ
เออไม่ได้หรอกพรุ่งนี้ก็มีสอบอะเราก็ต้องใช้อ่านเหมือนกัน
อืมงั้นยืมไปถ่ายเอกสารก็ได้เสร็จแล้วจะรีบเอาไปคืนรีบกลับบ้านปะ
เออ เอางั้นก็ได้นั้นเสร็จแล้วอะแพลวรีบเอามาคืนเขานะเดี๋ยวเขารออยู่ที่โต๊ะริมสนามฟุตบอลนะ
โอเคจ้ะ เดี๋ยวเรารีบเอาไปถ่ายเอกสารนะ
อืม
ขอบคุณนะน้ำหวาน
โอ๊ย น้ำหวานตีเราทำไมอ่ะ
สมหน้าก็มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเองนี่
ขอโทษ เออแล้วนี่มาอ่านหนังสือสอบเหรอ
อืม
อ๋อ งั้นเราขอนอนเพื่อนนะปะ
อือฮึ อาร์ตอย่ากวนเราสิเราอ่านหนังสืออยู่
หวาน ขอบคุณนะน้ำหวาน
อืมทำไมนานจังอ่ะ
อ่าพอดีร้านถ่ายเอกสารคนเยอะอะก็เลยรอนาน
อ๋ออืม
แล้วนี่อยู่คนเดียวเหรอ
อ๋ออยู่กับ อ๋ออยู่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวจะกลับแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคจ้ะงั้นกลับบ้านดีๆนะบ๊ายบาย
มองหาเราอยู่ดิ
อืม หายไปไหนมาคิดว่ากลับไปแล้ว
เลยมันกลับไม่ได้ก็เราบอกอยู่เป็นเพื่อนน้ำหวานไง ไปกลับบ้านกัน
น้ำหวานน้ำหวาน
อืม
เมื่อวานขอบคุณมากเลยนะที่ให้เรายืมสมุดไปถ่ายเอกสารอะ
อ๋ออืมอืม
วันนี้เราเลยรอดไปอีกหนึ่งวิชาเลย แล้ว เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมดูเศร้าๆอ่ะอย่าบอกนะว่าทำข้อสอบไม่ได้
เปล่าอ่ะเราขอตัวก่อนนะ
เอ้าวันนี้เป็นไรไปอ่ะ นั่งหน้าเศร้าเป็นหมาหงอยเชียว ยิ้มหน่อยดี ไม่เอาน่ะแค่ทำข้อสอบไม่ได้แค่เนี้ยอย่าซีเรียส
รู้ได้ไงอะ
โหดูหน้าน้ำหวานก็รู้แหละ เฮ้ยไม่ใส่แว่นแล้วสวยนะเนี่ย
อ่าเอาแว่นเรามานะจะไม่เราใส่แว่นได้ไงเอามานะ
เราว่าน้ำหวานไม่ต้องใส่แว่นแหละใส่คอนแทคก็ได้แล้วสวยดีออกเชื่อเราดิ อ่ะ ไปไปกัน
ไปไหนอะ
ไปในที่ที่ทำให้น้ำหวานยิ้มไง เราไม่ชอบตอนน้ำหวานทำหน้าบึ้งเราชอบตอนยิ้มมากกว่า ไป มาเร็ว
อยากเจอ เหลือเกิน ยิ่งคิดถึงอยากเจอ เหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอ
น้ำหวานรู้ปะ เวลาเราอยากรู้สึกสดชื่นอะ เรามาที่นี่ประจำเลยนะ เราว่าที่เนี่ย เป็นที่ระบายความรู้สึกได้ดีเลยแหละ เราอยากเห็นน้ำหวานยิ้มแบบนี้ตลอดไปจังเลย เวลาน้ำหวานยิ้มนะโลกนี้ดูมีสีสันขึ้นมาทันทีเลย
ชีวิตเราก็ไม่ได้มีสีสันขนาดนั้นไง จะให้เรายิ้มตลอดเวลาก็ไม่ได้หรอก
งั้น เดี๋ยวเราจะคอยสร้างสีสันให้น้ำหวานเอง เราจะทำให้น้ำหวานอ่ะยิ้มแบบนี้ทุกวันเลย
ไอ้บ้าแอบถ่ายทำไมอ่ะ
น้ำหวานว่า ถ้าเราชอบคนคนหนึ่ง อยากเจอทุกวันอยากคุยด้วย อยากมองหน้า อาการแบบเนี้ย มันเรียกว่าชอบได้ปะ
เราก็ไม่รู้อ่ะเราไม่เคยมีแฟนด้วยดิ แต่ก็คงเรียกได้ว่าชอบแหละเนาะ แสดงว่าอากำลังชอบใครอยู่เหรอ
อืมใช่
ใครเหรอ
ก็ ไม่บอกหรอก
อาร์ตหกโมงแล้วอะกลับบ้านกันเถอะ อาร์ตไปไหนนะหนีกลับบ้านก่อนเหรอ พาเรามาแล้วก็ทิ้งเราไว้เนี่ยนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลน้ำหวาน ตอนนี้ว่างเปล่า
ว่าไงแพรวมีอะไร
เฮ้ยน้ำหวานเป็นไรอ่ะ
น้ำหวาน เป็นไร
อ๋อ เปล่า ก็ อืมไม่มีอะไรอะ
ไหวปะเนี่ย สีหน้าไม่ค่อยดีเลย
ไหว เรากลับก่อนนะ ว่าไงแพรวมีอะไร
เฮ้ยน้ำหวานเป็นไรอ่ะ
น้ำหวาน เป็นไร
นี่มันอะไรกัน
น้ำหวานเมื่อวานเป็นอะไรอะอยู่ดีๆกินแล้วก็วางสายไปเลย
แพลวคือเรามีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอะ
มีอะไรหรือเปล่าน้ำหวาน
แพลว รู้จักอาร์ตไหมอะ
อาร์ตเหรอ อาร์ตถ้าจำไม่ผิดนะอาร์ตน่าจะเป็นเพื่อนวินอะทำไมเหรอ
วินเป็นเพื่อนสนิทอาร์ตเลยใช่ปะ นั้นวินก็ต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับอาร์ตอะดิแพลวพาเราไปหาวินหน่อยได้ปะ
มีอะไรหรือเปล่า
คือ ไว้แพลวพาเราไปหาวินก่อนนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อืมได้สิ ตัวเองตัวเอง เอ่อนี่น้ำหวานเพื่อนแพลวนะ
ครับสวัสดีครับ มีอะไรเปล่า
พอดีน้ำหวานถามแพลวว่ารู้จักอาร์ตไหมอ่ะอ่าแล้วแพลวจำได้ว่าอาร์ตน่าจะเป็นเพื่อนกับตัวเองอ่ะเลยพามาหาน่าจะใช่อาร์ตคนเดียวกัน
วินรู้จักอาร์ตใช่ไหมอะ
รู้จักสิ อาร์ตเพื่อนเราเอง ตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันละ
เอ้าเราอาร์ตไปไหนอะ
อาร์ตเพิ่งโดนรถชนตาย เมื่อตอนปิดเทอมนี่เอง
วินล้อเล่นใช่ไหมอะไม่จริงใช่ปะ
เราไม่ได้ล้อเล่น วันที่อาร์ตมันตายอ่ะเป็นวันก่อนปิดเทอมวันหนึ่ง เราเห็นวิ่งตามผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ มันก็ดูรีบๆนะ เรายังแซวมันอยู่เลย เฮ้ยมึงจะรีบไปไหนวะ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีมันก็โดนรถชนตาย วันนั้นก็เป็นวันสุดท้ายที่เราได้คุยกับมันนั่นแหละ
ขอบคุณนะวินที่เล่าเรื่องอาร์ตให้เราฟังอะ
เฮ้ยน้ำหวานเป็นไรเปล่า น้ำหวาน
ให้น้ำหวาน ทำอะไรอยู่ อ่านหนังสือแล้วเหรอ
อืม
อ่านทุกวันขนาดเนี้ยจะเป็นด็อกเตอร์ไง น้ำหวาน น้ำหวาน น้ำหวาน
ฮะอะไรนะ
เราถามว่าอ่านขนาดเนี้ยจะไปเป็นด็อกเตอร์หรือไง
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
นี่เป็นอะไรปะเนี่ย
คือ อาร์ต ถึงอาร์ตจะตายไปแล้วแต่อาร์ตก็เป็นคนที่ทำให้เรามีความสุขนะ อ๋อเปล่าอะ ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ยิ้มหน่อยดิ จะกลับบ้านแล้วเหรอ งั้นปะกลับบ้านกัน
อาร์ต เรารู้ความจริงหมดแล้วนะแล้วที่เธอโดนรถชนอะ อาร์ตตายแล้วทำไมอาร์ตไม่บอกเราอะอาร์ตไม่คิดจะบอกอะไรเราเลยเหรอ
น้ำหวาน เราขอโทษ เรากลัวว่าถ้าเราบอกไปแล้วอ่ะ น้ำหวานจะกลัวเรา น้ำหวานจะไม่คุยกับเรา เราจะไม่ได้กลับบ้านพร้อมกัน เราเลยต้องปิดมันไว้แบบนี้
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น อาร์ตเล่าให้เราฟังได้ไหม
เฮ้ยอาร์ตรีบไปไหนวะ
วันนั้นน่ะ เป็นวันที่เราตัดสินใจจะบอกอะไรบางอย่างกับน้ำหวาน แต่เราก็ทำไม่ได้
หมายความว่า วันนั้นเป็นวันที่อาร์ตวิ่งตามเราไปเหรอ เราเป็นคนทำให้อาร์ตต้องตายใช่ไหมอะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นน้ำหวาน มันไม่ใช่ความผิดเธอ ไหน ยิ้มก่อนเร็ว
เราขอโทษ เราขอโทษจริงๆนะอาร์ต
ไม่ต้องขอโทษเราแล้ว เราดีใจซะอีก ที่เราได้อยู่กับน้ำหวาน ได้เห็นรอยยิ้มน้ำหวานแบบนี้
แล้ววันนั้นอาร์ตจะบอกอะไรกับเราเหรอ
ตอนนี้เราไม่อยากบอกแล้วอะ
ทำไม
ถ้าเราบอกน้ำหวานไป เราก็จะไม่ได้อยู่กับน้ำหวานแล้วไง
ทำไมอะอาร์ต
ที่เรายังไปไหนไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้ทำ ในสิ่งที่เราอยากทำก่อนตาย
มันก็ดีกว่าที่จะต้องทรมานแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เราไม่ให้อาร์ตเป็นแบบนี้อะ
น้ำหวาน
อาร์ตบอกเรามาเถอะนะ นี่เป็นทางที่ดีที่สุดแล้วอะที่เธอจะพ้นจากวงเวียนเนี้ย เราขอบคุณนะอาร์ต ที่เข้ามาในชีวิตเรา ที่ทำให้ชีวิตเรามีสีสัน ขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มให้เรานะ
เราดีใจนะที่น้ำหวานไม่กลัวเรา เราดีใจนะ ที่ได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่กับน้ำหวาน ถึงแม้มันจะไม่นานก็ตาม น้ำหวานสัญญานะ ถ้าเราไม่อยู่แล้วอ่ะ น้ำหวานต้องยิ้มต่อไปนะ เราชอบตอนน้ำหวานยิ้ม ฟังดีๆนะ เราชอบน้ำหวาน ชอบวันนั้นเราด้วย น้ำหวาน เราไปก่อนนะ
อาร์ต
เอาตัวเองกลับบ้านกัน
งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะ บ๊ายบาย
ยิ้มไว้นะน้ำหวาน
เขาว่าฝนมันทำให้คนเหงา หรือเพราะฟ้าที่มองฉันว่างเปล่า ความอ้างว้างมันเกิดจากลมหนาวหรือดาวที่มองดูอ่อนแรง หรือเพราะเสียงแมลงฤดูร้อน หรือเพราะฟ้ากำลังทอแสงอ่อน ฉันว่ามันก็อาจไม่มี พ้นถ้าไม่มีสักคนให้เฝ้ารอ อยากรู้หรือเปล่า ว่าฉันรู้สึก เหงาเมื่อไร ก็ไม่ได้บ่อยครั้งมากมายแค่ตอนที่ไม่มีเธอ อยากเจอเหลือเกิน ยิ่งคิดถึงเธอเท่าไร ยิ่งทำให้รู้สึกว่าขาดเธอและทำให้ฉันทนแทบไม่ไหวและ ยิ่ง